พี่มีแฟนหรือยังคะ พี่ตังกับพี่ภูเป็นอะไรกันครับ เฮ้ย ตังไม่เคยเชื่อมาก่อนว่าต้องตอบอะ เพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ เวลาเล่นเกมทีไรของก็น้อยน้อยเวลก็น้อย อยากฟาร์ม แต่ไม่มีเวลาฟาร์มซะงั้นน่ะ ถ้างั้นตังขอแนะนำร้านนี้เลยแฮร์รี่พอตเตอร์รับฟาร์ม map Royale High และถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในการรอฟาร์ม ก็ยังมีการขายรหัส Roblox อีกมากมาย rate ราคากันเอง ก็อย่าลืมแวะมาดูก่อนได้นะทุกคน แค่เนี้ยฉันก็ชนะทุกคนแล้ว เย้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับตังเอง วันนี้เรากลับอยู่ในเกม Roblox กันจ้า เย้ ซึ่งวันนี้ครับทุกคนมันเป็นวันที่แบบตังรอคอยมันนานมากๆ ในการตอบคำถาม Q&A ครั้งที่หนึ่งจ้า ซึ่งที่จริงอะครับทุกคนตังอะตอบคำถาม Q&A ไปแล้วถึง สอง ครั้งด้วยกัน แต่ว่ามันตอบคำถามใน TikTok นั่นเองเนาะซึ่งตอบคำถามใน TikTok อะมันก็ตอบแหละ แต่ว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบมีเวลาจำกัดในการตอบเนาะซึ่งก็อาจจะแบบว่าคำถามอาจจะยังไม่ครอบคลุมมากหรือว่าคำตอบมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากเนาะซึ่งตังก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้างั้นก็มาทำคลิปแยกในการตอบคำถาม Q&A ดีกว่าแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยจ้าคำถามแรกถามว่าพี่มินเหรอครับเสียงเหมือนพี่มินมากเลยเออคือตัง <laughs> คือตังต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนคือตังไม่มั่นคือตังไม่มั่นใจจริงๆว่าพี่มินคือช่องพี่มินไหนแต่ว่าเหมือนน้องๆเคยบอกมาว่าตังเหมือนช่องพี่พี่มินที่เขาเล่น Free Fire ครับทุกคนแต่ว่าตังจำชื่อช่องเขาไม่ได้จริงๆเนาะซึ่งไม่ใช่พี่มีนนะครับตังเองเนาะชื่อว่าสตางค์กรกฎนะทุกคนไม่ใช่พี่มีนเด้อคำถามต่อไปใครเป็นไอดอลพี่ครับอันนี้ต้องขอบอกกันนะคะว่าไอดอลของตังเนี่ยมีแค่คนเดียวจริงๆนะแบบไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือช่องเด็กละอ่อน Channel พี่ไว้กับพี่บีนั่นเองตังติดตามพี่ไว้กับพี่บีตั้งแต่แบบว่าช่วงแบบโปเกมอนนะคะทุกคนแบบช่วงโปเกมอนแรกๆแล้วก็ร้านอาหารสุดป่วนตอนแรกๆอะไรเงี้ยตังติดตามช่วงนั้นเนาะซึ่งแบบว่าติดพี่ไว้พี่บีงอมแงมมากเลยอาหารต่อไปพี่อายุเท่าไหร่หรอ เอ่อตังเพิ่งอายุสิบสี่ไปครับตังเกิดวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าห้าหนึ่งนั่นเองก็เพิ่งอายุสิบสี่ไปเมื่อไม่นานมานี้เองแต่ว่าผ่านมาหลายสัปดาห์นะทุกคน <laughs> คำถามต่อไปครับทุกคนอ่า Q&A หนึ่งเล่นด้วยได้ไหมครับอ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าทุกคนสามารถเล่นกับตังได้เลยเนาะตังจะมีการแบบว่าเปิดไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดทุกคนแบบมาทันไลฟ์สดก็สามารถให้ตังขอขอตัง add เพื่อนได้เนาะตังก็จะรับ add เพื่อนให้นะคำถามที่สองถามว่าขอให้หนึ่งร้อย sub ไวๆนะครับก็ตอนนี้ตังสามร้อย sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่กดติดตามให้ตังเนาะคำถามต่อไปถามว่าพี่เรียนจบหรือยังณตอนนี้นะครับทุกคนตังยังอยู่มสองเลยเนาะปีหน้าตังจะขึ้นมสามแล้วคำถามต่อไปถามว่าพี่ชอบเล่นเกมอะไรคะพอดีเพิ่งติดตามใหม่ค่ะ ตังเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีไลฟ์สไตล์แบบว่าเล่นเกมได้ทุกเกมทุกคนแบบสามารถเล่นได้ทุกเกม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่แบบว่าหลักๆในช่องก็จะเป็นเกม Roblox นั่นเอง พี่ชื่ออะไรครับ เอิ่มชื่อชื่อชื่อสตังค์ครับทุกคน <laughs> พี่มีแฟนหรือยังคะ ในตอนนี้นะครับทุกคนตังยังไม่มีแฟนนะทุกคนเนาะยังโสดอยู่นะคำถามต่อไปถามว่าเคยเจอเด็กไทยในโรบอกที่ปากจัดๆแบบทนไม่ไหวไหมครับ ก็ ต้องบอกตามตรงว่าเคยเจอครับทุกคนแต่ว่าตังไม่ได้เจอในโรบอกนะตังเจอแบบเป็นในแบบว่าโลกออนไลน์ต่างๆแบบเจอใน YouTube TikTok อะไรเงี้ยก็แบบมีแบบคอมเมนต์ด่าแบบตังบ้างอะไรเงี้ยแต่ตังก็ไม่ค่อยซีเรียสนะคะทุกคนเพราะเราเชื่อว่าแบบบางคนเขาแบบอยากอยากอยากด่าเราเพื่อให้เราสนใจอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบว่าเมินๆไปดีกว่าเนาะแบบทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่าเราก็โฟกัสแต่คนที่เขาชอบเราดีกว่าครับทุกคนและคำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันมากๆเลยพี่ตังกับพี่ภูเป็นอะไรกันครับ ก็ อุ๊ยทุกคนมันตอบยากเนี่ยแบบ เฮ้ยตังไม่เคยเชื่อมาก่อนว่าต้องตอบอะ คือแบบ <laughs> ล้อเล่นทุกคนล้อเล่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูกด dislike เนาะโอเคตังกับภูเป็นเพื่อนกันครับทุกคนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบรู้จักกันตั้งแต่แบบอายุหนึ่งขวบสองขวบอะไรเงี้ยพอดีก็คือแม่ตังอะครับกับแม่ภูเนี่ยสนิทกันตั้งแต่แบบยังยังตั้งท้องตังกับภูอยู่เลยคือแบบสนิทกันมากๆเลยแล้วก็พอแบบตอนที่ตังกับภูเกิดมาเนี่ยแม่ตังกับแม่ภูก็แบบเอาตังกับภูไปเล่นด้วยกันบ่อยๆเนาะก็เลยทำให้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็ตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยก็ยังเรียนประถมเดียวกันแล้วก็มัธยมเดียวกันด้วยก็เลยสนิทถึงทุกวันนี้เนาะแถมบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ทุกคนก็แบบ ขี่รถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วประมาณแบบไม่เกินแบบ แป๊บเดียวเองอะทุกคนขี่แบบไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้วอะทุกคน ก็ค่อนข้างใกล้กันมากเลยเนาะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะแบบรู้จักตังมากขึ้นเนาะก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตังด้วยนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตังต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะทุกคน see you again สวัสดีจ้า